And we won't have to cry no more. And we won't have to cry no more.
สวัสดีครับเพื่อนๆใน bigbike moto นะครับแล้วก็ในช่อง YouTube bigbike moto Channel นะครับวันนี้ก็มาพบกับไบรท์อีกแล้วนะครับในช่วงเดือนไหนนะต้นมีนาแบบนี้นะครับวันนี้นะครับไบรท์ก็จะพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถคลาสสิกสายพันธุ์อังกฤษครับอย่าง Triumph Street Twin 900 ปี 16 ครับผม
One of these
โอเคครับก็เจ้า Triumph Street Twin 900 ปี 16 คันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวลืมบอกไปว่าเป็นเหมือนเป็นคันแรกเลยของรุ่นนี้เนาะที่เรานำมารีวิวกันแต่เป็นรุ่นที่ 2 และสำหรับ Triumph เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเนี่ยเราได้พูดถึงตัว Bonneville T100 นะครับซึ่งจะบอกได้เลยว่าความคล้ายคลึงของตัว T100 กับตัว Street Twin เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงเหมือนเป็นลูกครึ่งกันเองแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆของเจ้า Triumph Street Twin 900 ตัวนี้กันก่อนดีกว่าว่ารถเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรนะครับซึ่งคันนี้นะครับก็สภาพรถค่อนข้างสวยมากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าเป็นเครื่องที่เป็นตัวเดียวกับตัว T100 เลยก็คือตัว 900cc นะครับเป็นตัวบล็อกเดียวกับ T100 เลยนั่นเองเนาะแต่ทรงเรื่องของบางอย่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้รถสภาพสวยมากนะสำหรับ Street Twin นะครับแล้วก็ทรงจะบอกว่าคันนี้เนี่ยมีการ custom มาแล้วนะฮะ custom มาทำให้รถมันดูเข้าทรงมากยิ่งขึ้นดูสวยมากยิ่งขึ้นแล้วก็เอาใจใส่ที่มันดูแบบไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับซึ่ง Street Twin เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีความแตกต่างอยู่ค่อนข้างหลายจุดนะ พูดถึงเรื่องของความเหมือนก่อนดีกว่าความเหมือนก็คือ1ครับสำหรับ T100 กับตัว Street Twin เนี่ยความเหมือนคือตัวบล็อกเครื่องครับเครื่องตัวเดียวกันเลยเป็นตัวรุ่นบล็อกเดียวกันไซส์เดียวกันทั้งนั้นเลยนะฮะรวมไปถึงโครงด้วยโครงก็มีความใกล้เคียงกันนะครับแต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวอย่างแรกเลยคือตัวขาจับไฟนะครับตัวนี้จะเป็นตัวทรงสามเหลี่ยมแต่ถ้าหากเป็นตัว T100 เนี่ยจะเป็นทรงอีกทรงหนึ่งซึ่งจะมี ความสวยเนี่ยมันจะให้ความแตกต่างกันไปนะฮะรวมไปถึงแผงคอบนด้วยแผงคอบนเนี่ยถ้าเป็นตัวบาร์ handlebar นะครับ ตัว Street Twin เนี่ยจะมีความสั้นกว่ากระชับกว่านะครับแต่ถ้าเป็นตัว T100 เนี่ยจะมีความกว้างแล้วก็ขนาดของ Handlebar เนี่ยมันจะหนากว่าด้วยนะครับรวมไปถึงอันนี้ก็เลยที่แตกต่างที่สุดเลยคือตัว หน้าปัดกับ Street Twin เนี่ยจะเป็นเรือนไมล์แค่ตัวเดียวเนาะแต่ถ้าเป็นตัว T100 เนี่ยจะแบ่งแยกเป็น2ตัวเป็น2ชุดนะครับ ความต่างรวมไปถึงถังด้วยนะครับถังใกล้เคียงกันแต่ทรงมันจะไม่เหมือนกันอันนี้มันจะดูมีความมนๆหน่อย เนาะรวมไปถึงตัวเบาะด้วยอ่ะจะแจ้งว่า Street Twin ตัวนี้เนี่ยเขา custom มาด้านหลังให้มันมีความเท่มากยิ่งขึ้นเพราะถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยตัวบาร์ตัวนี้มันจะยาวเบาะตัวนี้ทำมาใหม่นะครับปกติมันจะยาวมาแบบนี้แล้วก็โค้งลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ท้าย เขาเรียกว่าพวกท้ายต่างๆเนี่ยจะเลยไปตรงนี้นะครับก็ตัวนี้เขาก็ custom มาให้แล้วส่วนล้อเหมือนกันล้อถ้าเป็นT100จะเป็นแบบซี่นะครับซี่แต่ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ หน้าและหลังเลยเนาะท่อออก2ใบเหมือนกันครับ การวางตำแหน่งของหม้อน้ำเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า ซึ่งถ้าจะถามว่าตัวไหนดีกว่าผมมองว่าแล้วแต่ความชอบตัวนี้จะมีความเตี้ยกว่ามันก็เหมาะสำหรับคนอย่างผมผมสูงไม่เยอะ100ไม่ถึง170เท้าเนี่ยสามารถแตะได้สบายๆเลยส่วนT100จะสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาพูดถึงตัวสภาพรถของ Triumph บ้างดีกว่าครับว่าตัวนี้ Street Twin 900 เนี่ยสภาพรถเป็นอย่างไรนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยรถเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะจอดเก็บนะครับสภาพมันอาจจะมีแบบว่าริ้วรอยบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีถึงขั้นชนหนักชนล้มสไลด์ไม่เคยมีเลยนะครับ stopper อย่างเดิมดีปกติเนาะไมล์น้อยด้วยสำหรับคันนี้ทีนี้มาดูตัวถังครับตัวพื้นผิวถังเนี่ยจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะแต่ไม่ถึงขั้นกินเนื้อลึกมากอาจจะมีตรงเนี้ย เยอะนิดนึงแต่แทบจะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเหมือนโดนหัวเข็มขัดขูดน้อยหน่อยนึงไม่เยอะนะครับซึ่งถังเนี่ยจะเป็นถังดำด้านกึ่งเงานะครับ รวมไปถึงตัวกระจกก็เป็นกระจก ของ Triumph เนาะไฟเรือนไฟหน้า ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีซีดไม่มีหม่นนะครับรวมไปถึงชิวหน้าชิวบนก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับโช้คซ้ายขวาไม่มีซึมนะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่หลายๆคลิปเลยว่าถ้าหากส่วนใหญ่แล้วรถที่จอดนานๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของตัวซีลโช้คจะแตกแต่ตัวนี้ รับประกันได้เลยครับว่าซีลโช้คไม่มีแตกนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยเนาะแม็กสีสวยมากเป็นสีเทากึ่ง กึ่งโครเมียมหน่อยๆมันเรียกไม่ถูกมันจะดำก็ไม่ดำจะเทาก็ไม่เทานะฮะซึ่งตัวนี้ ริ้วรอยของตัวล้อไม่มีเลยแล้วก็เขาถ่วงล้อมาให้ด้วยนะครับทั้งหลังและหน้าเลยเรียบร้อยแล้วนะครับยางยังใช้ได้เต็มๆนะครับ ตัวเครื่องตัวแข้งเครื่องไม่มีรอยนะครับแข้งเครื่องแต่จะมีจุดบางจุดนิดนึง เดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้ตัวนี้นะครับมันอาจจะเป็นความคลาสสิกของตัว Triumph เลยของเกือบทุกรุ่นแหละว่ารถเนี่ยมันมีกำลังเครื่องที่สูงนะครับแล้วก็สีตรงตัวเสื้อเครื่องเนี่ยอาจจะมีการพองบ้างนิดหน่อย โดยปกติอันนี้ก็คือถ้าหากลองไป search ข้อมูลเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยถ้าหากรถวิ่งมาในระยะที่ประมาณสักหมื่นกว่าโล 20,000 กว่าโลเนี่ยจะมีและจะมีพองบ้างแล้วแต่คันว่าจะพองมากพองน้อยเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวเครื่องอยู่แล้วส่วนตัวท่อนี้ก็ยังเป็นท่อเดิมมีปลายเนี่ยแหละที่เปลี่ยนนะครับท่อก็พันด้วยผ้ากันความร้อนนั่นเองเนาะ พวกครอบข้างต่างๆยังมีไม่มีรอยเลยนะครับแข้งซ้ายแข้งขวาสวยๆเนียนๆกิ๊บๆนะครับโอเครถคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเนาะ เดี๋ยวผมปรับแสงนิดหนึ่ง นะครับ รถคันนี้ผมให้การันตีได้ประมาณสัก 96% ละกันเพราะมันจะมีริ้วรอยของตัวเสื้อเครื่องที่ผมหักไปรวมไปถึงริ้วรอยตัวถังนิดหน่อย นะครับตัวท่ออีกนิดนึง ผมให้สัก 96% นะครับส่วนตัวเครื่องคันนี้นะครับก่อนที่ผมจะไปสตาร์ทผมให้คะแนนเลยตัวนี้จะให้อยู่ประมาณสัก 97 ได้เลย 97 98% นะเพราะว่าตัวเครื่องนี้ เนียบแล้วก็วิ่งดีมากๆนะบิดติดมือทุกเกียร์ต่อดีทุกเกียร์เลยนะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะครับของแต่งนั่นก็คืออันแรกเลยครับปั๊มลอยนะครับตัวนี้จะใช้เป็นของยี่ห้อลิโซมาสีเหลืองทองนะครับก็ให้ความเท่ๆเฉียวๆดีนะเป็นปั๊มลอยแล้วก็เป็นของแต่งเดียวของคันนี้เลยนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกว่าคันนี้มันจะมีความไม่เหมือนใครนั่นก็คือ ท้ายสั้นครับตัวนี้จะเป็นตัดท้ายสั้นนะครับก็ ปรับเปลี่ยนตัวเบาะให้สั้นลงนะครับจากปกติมันจะยาวไปถึงนี่แล้วก็ป้ายทะเบียนลงมาอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะตัวนี้นะครับมีความปรับเปลี่ยนนั่นก็คือตัวเบาะตัดสั้นขึ้นให้มีความเฉียวขึ้นแล้วก็เอาท้ายเดิมออกท้ายสั้นใส่นั่นเองนะครับก็มีความเท่ๆรวมไปถึงไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ยังแต่งอย่างสวยงามรวมไปถึงไฟนี่ด้วยนี่ไฟท้ายอันนี้คือไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายเส้น LED นะครับเป็นคัสตอมมานั่นเองคันนี้มันเลยทำให้ผมมองแล้วรู้สึกว่าทรงมันได้มากของแต่งแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าทรงมันสวยจริงๆอันนี้ผมการันตีว่ารถมันสวยจริงๆเนาะโอเคสำหรับคันนี้นะครับ Triumph Street Twin 900 นะครับรถโดยรวมรวมทั้งเครื่องด้วยตัวสภาพด้วยแล้วก็ความลงตัวผมให้ประมาณ 98% เลยนะครับซึ่งคันนี้ผมพูดตรงๆว่าชอบเป็นการส่วนตัวจริงๆแล้วผมชอบรถทรงคลาสสิกอยู่แล้วรวมไปถึงคันนี้เขาทำมาได้ค่อนข้างถูกใจผมมากอยากเก็บไว้ใช้นะแต่แบ่งปันเพื่อนๆกันดีกว่านะครับ
One of these, it'll all be over. It'll all be over.
ก็เดี๋ยวผมขอให้ราคาสำหรับเจ้า Triumph Street Twin 900 ปี 16 นะครับสำหรับคันนี้คันสีดำด้านเลยนะครับผมให้ราคาอยู่ที่ ตลาดที่เขาขายกันอยู่ประมาณ 250,000 260,000 กันเลย เนาะผมให้ราคาปี 16 นะครับ 239,000 พอครับ 239,000 บาทนะครับสำหรับ Triumph ตัวนี้นะครับคันนี้ เงินสดนะครับย้ำว่าเงินสดนะครับ 23,000 239,000 นะครับตกเลขไปซะแล้ว เนาะถ้าหากใครสนใจสามารถเข้ามาขี่เราทำชุดโอลอยไปให้ขับขี่ได้เลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์ให้หมดแล้วนะครับก็คือพร้อมขับขี่แน่นอนเนาะถ้าหากใครอยากจะผ่อนได้นะครับก็คันนี้ผมขอดาวสัก 5,000 พอคันนี้พิเศษเลยนะสำหรับ Street Twin ผมขอดาว 5,000 พอ 5,000 บาทจบทุกขั้นตอนเลยฮะถ้าหากใครเครดิตดี ผมให้ ดาว 0% ไปเลยก็คือ0 บาท 0 บาท ออกรถได้เลยนะครับแต่ถ้าหากใครแบบเครดิตแบบไอ้นี้เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันนั่นเองเนาะสำหรับคันนี้ Triumph Street Twin 900 ปี 16 นะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้างดีกว่า นะครับ ตัวนี้วิ่งมาอยู่ที่ 21,695 นะครับซึ่งสำหรับปีนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะน้อยใช้คำว่าค่อนข้างอย่าเรียกว่าน้อยถ้าน้อยต้องหมื่นต้นนะฮะอันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะน้อยนะสำหรับไมล์ในปีนี้นะครับ ก็ 21,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทกัน เปิดสวิตช์นะครับ ทีนี้ผมต้องขออนุญาตกำคลัตช์สตาร์ทนะครับ เห็นไหม สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับเครื่องเพิ่งสตาร์ทไปเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วนะมันทำให้เครื่องเนี่ยมันไม่ได้เร่งรอบเพื่อให้ทำความร้อนนั่นเอง ฟังเสียงเดินหอบแบบปกติมาก โซ่เราลิ้นไม่ดังเลยนะฟังเสียงดี เสียงดังท่อแต่งมาค่อนข้างมีความ เขาเรียกว่าไงดีอะดุดันแต่ว่าก็มีความนุ่มๆอยู่เวลาบิดเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์เลยดีกว่า นี่ก็จะมีความแบบว่าดุแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าดุแสบหูนะครับคันนี้ก็เสียงท่อดีดีเลยนะครับ ให้ฟังเสียงใกล้ๆอีกสักที
One of these.
ประมาณนี้ครับสำหรับ Triumph ก็เสียงดีนะครับ เครื่องไม่มีโซ่เราลิ้นดังแน่นอน เครื่องยังสภาพดีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยวิ่งได้อีกยาวๆนะครับ นะเสียงดีเนาะโอเคก็ ให้ราคาครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับ Triumph Street Twin 900 ปี 16 คันนี้นะครับ คันนี้ก็สงวนราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 239,000 บาท ราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ หรือถ้าหากใครอยากดาวน์ได้เลย ขอแค่ 5,000 บาท ขอ 5,000 บาท สามารถออกรถได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากใครเครดิตดีจริง ๆ แบบดีมากๆเลย ผมให้ออกรถ0 บาทไปเลยนะครับทำเอกสารเซ็นเอกสารเสร็จปั๊บกลับได้เลย ยกขับรถกลับได้เลย นั่นเองเนาะแต่ถ้าหากใครอยากจบเงินสด ลดให้ได้นิดนึงนะเข้ามาคุยกันนะครับกับเจ้าคันนี้เลยเนาะก็สำหรับคันนี้นะครับผมจะบอกว่าไบร์ทเป็นคนชอบ เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะครับก็ทรงมันสวยจริงๆ รถมันทรงมันได้จริงๆครับก็ใครที่ชอบใครที่หาอยู่นะครับคันนี้อย่าพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมี Triumph อีก 1 คันนะครับสำหรับเป็นตัว T100 คันต่อไปเนี่ยจะเป็น T100 คันที่ 2 แล้วที่เราจะเอามาขายกัน แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ชอบใจคันนี้ แล้วถ้าหากใครที่ชอบแบบสาย ผู้ดีอังกฤษคันนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะแต่ถ้าหากใครชอบคันนี้ก็ ติดตามได้เลยนะครับ หรือถ้าหากใครไม่ได้ชอบสาย Triumph หรืออยากได้ซิ่งสายซิ่งสายสปอร์ตก็ รถคันอื่น เราก็สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube bigbright moto Channel หรือในช่อง เพจ Facebook bigbright moto ก็ได้นะครับไบนะครับก็จะคอยอัปเดตรถอยู่เรื่อยๆนะครับว่ารถคันไหนมีเข้ามีออก สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่ารถที่ท่านชอบนั่นเองเนาะ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับไบก็ ร้อนจริงๆ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็ไบค์ขอลาไปกับเจ้า Triumph Street Twin 900 ปี 16 คันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ในช่อง YouTube ก็ไปกดเลย ใน Facebook ก็เหมือนกันนะ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไบค์ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
One of these, it'll all be over. It'll all be Over. And we won't have to cry no more. And we won't have to cry no more.